สวัสดีครับพบกับผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว Mitsubishi triton เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด อ่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินดูรอบคันก่อน ฝั่งทางนี้นะ รถคันนี้สวยนะสวยมากเลย อ่า มันเป็นเครื่องเบนซินนะครับเพื่อนๆ มันเป็นอ่าติด ซี เอ็น จี มาเนาะคันนี้ ซี เอ็น จี โรงงานเนาะถังยังอยู่ด้านหลังอยู่เลย นี่นะครับ ทุกอย่างโอเคหมดเลย อ่า นี่นะครับ นี่เนาะแสงแสงมันมันจัดหน่อย ไม่เป็นไรก็ดูอย่างนี้ไปเลยแล้วกัน คันนี้มีตำหนิตรงเดียว แค่ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้เนาะไม่น่าจะซีเรียสมาก ส่วนทุกอย่างโอเคหมดเลย สีเดิมโรงงานไม่เคยเคลียร์สีมาเลยนะครับ เนี่ย รถสีเดิมโรงงานเลย ไม่เคยทำสี ก็จะมีแค่ตัวนี้ครับ ที่ที่มันไอเนี้ยหน่อยนึงนะคัสซีสวยนะครับ บอดี้สวย เครื่องดี รถคันนี้เครื่องดีมากนะครับ ใช้เบนซินแก๊สเบนซินกับน้ำมัน เอ้ยเบนซินกับอ่า ซี เอ็น จี นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูดูภายใน อาจจะให้ดูภายในนะครับ นี่ภายในไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับบอกโอเค ก็จะมีปริหน่อยนึงตรงนั้น ส่วนช่องวงช่องแอร์ โอเค วิทยุซีดีอะไร โอเคหมดทุกอย่างนะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูก็ได้ ฮะอ่ะ รถไม่เคยคว่ำมานะครับตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบ นี่นะครับรถสวยถือว่ารถสวยแหละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูให้ดูให้ดูดูนี่ นี่นะครับ เนาะ เดี๋ยวตาร์ทเครื่องให้ดูเนาะ ไม่วิ่งสองแสนเก้าเนาะ นี่สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ อันนี้เป็นระบบน้ำมันนะ นี่สตาร์ทระบบน้ำมัน ก็ถือว่าโอเคเลยแหละอะ ถือว่าเครื่องโอเคอะ นิ่งเงียบเลย เดี๋ยวเปิดฝาโครงให้ดู นี่นะครับเนาะ เครื่องไม่มีนะหน้าเดิมคานเดิมเดิมหมดเลยนะครับ คานเดิมเดิมหมดทุกอย่างแก๊ส แก๊สตอนนี้มันไม่มีมันไม่มีในถังก็เลยไม่ได้ลองระบบว่ามันใช้ได้ไหมคิดว่าใช้ได้ เพราะรถมันสวยอยู่ นี่นะครับ นี่เนาะ ถือว่าสวยครับถือว่าสวยรถถือว่าสวยเลยแหละ อ่ะ นี่นะครับสตาร์ทเครื่องแล้ว เครื่องกำลังดีเนาะ เนี่ย เครื่องดีเครื่องดีเครื่องดีวิ่งทางไกลสบายนะครับไม่ต้องห่วงได้แบบอ่ะเดี๋ยวผมดับเครื่องกัน อันนี้จะเป็นปุ่ม เอ็น จี วี นะครับนี่เนาะ เหมาะมากนะครับเหมาะสำหรับคนที่อยู่ ลูกค้าคนไหนที่อยู่มีพวกปั๊ม เอ็น จี วี พวกนี้ใกล้ๆเนี่ยคือเหมาะเลยแหละรถคันนี้เหมาะเหมาะเลย เหมาะเลยนี่นะครับ นี่เนาะ นี่เลย นี่เลยนะครับ โอเค อ่ะเน้นย้ำอีกทีเนาะรถคันนี้เราขาย เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจก็สอบถามมาได้นะครับเนาะอ่าเข้าไร่เข้าสวนสบายรถอย่างเงี้ยถ้างั้นก็วิ่งในเมืองนี่สบายเลยครับ ถ้าไม่ซีเรียสมาก เรื่องเรื่องเบนซินเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ